สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง การถอยเข้าซองนะครับผมนะครับการถอยเข้าซองระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะครับสิ่งที่มือใหม่นะครับจะต้องเจอและวิธีการแก้ปัญหาครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของรถเก๋งกับรถกระบะก็จะแตกต่างกันนะครับ นะครับใครขับรถเก๋งดูวิธีการแก้ปัญหาใครขับรถกระบะก็มาดูวิธีการแก้ปัญหาของคลิปนี้ได้เหมือนกันในคลิปเดียวเลยนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าจะจริงๆ ก่อนอื่นนะครับขอบอกก่อนว่า วิธีการถอยเข้าซองนี้ครับแต่ละอย่างนะครับมีปัญหาเฉพาะหน้ามีปัญหาที่จะเกิดขึ้นแตกต่างกันรถเก๋งจะถอยเข้าซองได้ง่ายกว่าเพราะว่า ความสั้นนะครับจากหน้ารถไปถึงท้ายรถเนี่ยมันจะสั้นกว่ารถกระบะซึ่งรถกระบะมันจะยาวกว่านะครับถ้ายิ่งเป็นยกสูงด้วยขับสี่ด้วยนะครับ4ประตูด้วยโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่ากระบะนะครับปัญหาที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนและจะแก้ยังไงนะครับทีนี้ไล่ไปก่อนจากรถเก๋งก่อนแล้วค่อยไปรถกระบะนะครับไปดูกันครับผม เยี่ยวสวัสดีครับผมกับการถอยเข้าซองนะครับเรามาเริ่มกันกับรถเก๋งครับผมวิ่งตรงๆนิ่งๆมาครับผมวิ่งตรงๆนิ่งๆมาดูก่อนครับว่าซองอยู่ฝั่งไหนอย่างตัวอย่างนี้ซองอยู่ฝั่งขวาครับเราต้องรู้ก่อนซองอยู่ฝั่งไหนนะครับวิ่งตรงมาครับผมนะครับวิ่งตรงมาให้นะครับให้ตัวเรานะครับตรงกับโลโก้นะครับตรงกับโลโก้หรือป้ายทะเบียนนะครับแล้วดึงออกซ้ายไปครับผม step ต่อมาครับผมที่เพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดนะครับพอวิ่งตรงมาปุ๊บเราจะหยุดรถเมื่อไหร่หยุดก็ต่อเมื่อเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังนะครับผมเห็นแล้วหยุดรถคือรถตรงครับถอยมาตรงๆครับผมถอยมาให้ท้ายนะครับเข้ามาใกล้ๆปากซองนะครับเข้ามาจ่อนะครับใกล้ๆนะครับพอใกล้ๆแล้วทยอยหมุนได้เลยนะครับ step ต่อมาครับผม step ต่อมากระจกมองข้างฝั่งขวาครับดูว่าด้านท้ายฝั่งขวาเรา มีช่องว่างไหมนะครับเพราะด้านขวามาถึงก่อนนะครับแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายครับว่ามีว่าเราเห็นล้อแม็กเห็นด้านข้างมีช่องว่างไหมนะครับถ้ามีแล้วค้างพวงมาลัยไว้ครับโค้งมาจนกว่ารถจะตั้งตรงครับพอรถตั้งตรงแล้วก็ถอยตรงๆได้เลยนะครับถอยมายาวๆครับรอให้กระจกมองข้างเท่ากันแต่ในเคสนี้พวงมาลัยนะครับนักเรียนหมุนเร็วไปมันเลยไปเบียดขวาครับมันก็เลยไปเบียดด้านขวายังไงล่ะนะครับพอเบียดด้านขวาแก้ยังไงครับผม เบียดขวา ชิดเบียดขวาคว่ำซ้ายครับ <laughs> เบียดขวาคว่ำซ้ายคืนรถตรงมาปุ๊บแล้วคว่ำขวาครับนะครับพอรถตั้งตรงนะครับ รถตั้งตรงก็ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวามีช่องว่างเท่ากันไหมถ้ามีถอยมาตรงๆเลยครับพี่ตั้มครับแล้วเราจะหยุดเมื่อไหร่ครับเราจะหยุดก็ต่อเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันยังไงล่ะครับผมง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆด้วยเวลาถอยเข้ามาดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยว่าท้ายรถเรามีช่องว่างกับเสาด้วยไหม เสาจอดเนี่ยเพื่อนๆดูมีช่องว่างระหว่างรถแล้วแต่อย่าลืมนะครับเสาก็ยังมีช่องว่างด้วยนะไม่งั้นถอยไปครูดไปชนเสานะครับผม ต่อมา step ต่อมาในการเดินหน้าออกจากซองครับ เราจะให้กระจกมองข้างเลยนะรถแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับอย่างนี้ คลิปนี้นะครับตรงนี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมก็ไหลมาตรงๆนะไหลมาตรงๆกระจกมองข้างเลยแล้วก็หมุนพวงมาลัยครับ นี่แล้วก็ดูกระจกมองข้างครับว่าท้ายรถพ้นไหมนะครับถ้าพ้นก็ไหลมาได้เลยนะครับผมอ๋อลืมบอกไปครับกระจกมองข้างจริงๆมันไม่ได้เลยนะเพียงแต่ว่าในตำแหน่งที่เรานั่งเนี่ยเรามองกระจกมองข้างแล้วว่ามันเลยเราเห็นว่ามันเลยแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เลยนะในตำแหน่งที่เรานั่งเรามองไปว่ามันเลยเนี่ยแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับนี่เลี้ยวซ้ายนะครับดูจากกระจกมองข้างนะครับว่ามันเลยหน้ารถหรือยังนะครับพอเลยแล้วทยอยหมุนอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับรถเคลื่อนที่ด้วยนะรถเคลื่อนที่ด้วยหมุนพวงมาลัยด้วยแล้วดูกระจกมองข้างว่าท้ายรถพ้นไหมถ้าท้ายพ้นกลับไปมองด้านหน้าครับผมกลับไปมองด้านหน้าแล้วพอรถใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนแล้วขับตรงๆไปได้เลย เรียบร้อยครับทีนี้เราไปดูกระบะกันบ้างครับว่ากระบะจะทำเหมือนกันไหมนะครับเหมือนกันเลยครับผมกระบะวิ่งตรงๆนิ่งๆมาทิ้งระยะห่างจากซองที่เราจะเข้าประมาณหนึ่งนะครับอย่าเข้าไปใกล้มากครับผมนะครับวิ่งตรงๆนิ่งๆมา step เดิมเลยครับผมให้ตัวเราตรงกับโลโก้คันที่เลยซองมานะครับตรงแล้วปุ๊บหักซ้ายออกไปครับหักออกไปแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าเห็นป้ายทะเบียนคันที่หัวไหล่เราตรงหรือยังนะครับนี่มองย้อนกลับมาจากกระจกมองข้างฝั่งขวานะว่าเห็นป้ายทะเบียนหรือยังถ้าเห็นแล้วหยุดรถครับคือล้อตรงหมุนถอยมาหมุนขวาให้หมดครับพี่ตั้มครับทำไมต้องหมุนขวาครับก็เพราะว่าซองอยู่ด้านขวายังไงล่ะครับผม โค้งมาครับไหลมาเรื่อยๆโค้งมาเรื่อยๆครับ step แรกนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับก่อนดูก่อนว่าท้ายรถฝั่งขวาของเรามีช่องว่างกับหน้ารถเขาไหม ถ้ามีช่องว่างก็ไหลมาได้เลยแต่ กระบะช่วงมันยาวนะครับ ท้ายมันก็จะมาติดฝั่งซ้ายครับผม สังเกตยังไงครับก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเราจะไม่เห็นล้อแม็กเขาเลยเราจะเห็นไฟหน้ากับกระจังหน้าของเขานะครับ วิธีการแก้ก็คือท้ายเบียดฝั่งไหนเดินหน้าหมุนไปฝั่งนั้นให้หมดเลยครับท้ายเบียดฝั่งซ้ายหมุนซ้ายหมดครับเดินหน้าตรงไปเดินหน้าตรงไปให้เราเห็นช่องว่างนะครับมีระยะห่างท้ายรถฝั่งซ้ายกับหน้ารถฝั่งซ้ายของรถที่จอดอยู่นะครับมีช่องว่างแล้วครับคืนล้อตรงครับผมเห็นช่องว่างแล้วคือล้อตรงถอยมาตรงๆนะครับผมถอยมาให้ท้ายรถเข้ามาในซองครับถอยมาตรงๆเลยนะถอยมาตรงๆถอยมาเรื่อยๆรถไหลเรื่อยๆครับมือใหม่อาจจะช้าหน่อยใจเย็นๆถอยมาเรื่อยๆครับ step ต่อมาครับผม ถอยมาตรงๆก่อนนะให้ท้ายเข้ามาในซอง step ต่อมาครับซองอยู่ฝั่งไหนครับซองอยู่ฝั่งขวาครับ หมุนขวาครับไหลมาเรื่อยๆหมุนขวาครับโค้งมาเลยครับโค้งมาโค้งมาพอโค้งมาปุ๊บเราก็เช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่ามีช่องว่างเท่ากันหรือยังถ้ามีแล้วคือล้อตรงถอยมาตรงๆได้เลยนะครับผม พี่ตั้มครับแล้วเราจะหยุดเมื่อไหร่ครับหยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันถ้าด้านข้างเป็นรถกระบะเหมือนกันเป็นรถ PPV เหมือนกัน Fortuner Xpander ไม่ใช่ Fortuner Mu X อะไรอย่างนี้นะ Pajero อย่างเงี้ยกระจกมองข้างเท่ากันได้เลย ยอดเยี่ยมมากครับผมทีนี้นะครับการเดินหน้าออกจากซองเนี่ยทำเหมือนกันเลยกับรถเก๋งคือกระจกมองข้างเลยและหมุนแต่ในกรณีนี้ถ้ามีรถอยู่ด้านหน้าล่ะเราจะแก้ยังไงรถใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้วิธีการแก้เราจะแก้ยังไงนะครับผม เรามาดูวิธีการแก้นะครับใส่เกียร์เดินหน้าออกมาครับ วิธีการนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับเราจะเลี้ยวซ้ายเทคนิคก็คือเราจะหมุนพวงมาลัยไปทางฝั่งขวาก่อนครับหมุนมาเลยครับหมุนพวงมาลัยมาฝั่งขวาครับหมุนมาให้รถเฉครับแล้วสังเกตนะครับรถไหลมาให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถนะครับเรามองเห็นว่ากระจกมองข้างเลยหน้ารถนะครับหมุนซ้ายมาให้หมดเลยครับแล้ว step ต่อมาครับสังเกตดีๆครับตรงนี้ครับดูด้านข้างกับดูด้านหน้าครับด้านข้างนะครับท้ายพ้นไหมมีช่องว่างไหมนะครับด้านหน้าพ้นไหมนะครับ ด้านข้างส่วนใหญ่จะพ้นครับแต่ด้านหน้าจะไม่พ้นนะเราต้องถอยหลังนะครับ มันไม่พ้นครับผมยังไงก็ไม่พ้นเพราะรถเรากระบะช่วงยาวกว่าครับหมุนคืนล้อตรงมาก่อนใส่เกียร์ถอยหลังแล้วหมุนขวาให้หมดครับนี่ครับหมุนขวาให้หมดถอยมาครับผมดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมันจะเริ่มห่างนะครับดูกล้องมองหลังครับว่าท้ายรถเราเข้าไปใกล้ด้านหลังหรือยังถอยเข้าไปให้ได้มากที่สุดนะครับเข้าไปใกล้คันหลังได้มากที่สุดคือล้อตรงครับใส่เกียร์เดินหน้าครับแล้วหมุนซ้ายหมดครับโค้งมาครับ step ต่อมาครับเราจะต้องดูกระจกมองข้างครับมีช่องว่างไหม ลุ้นสุดๆครับแคบมากๆลุ้นสุดๆครับถ้ายังมีช่องว่างไหลมาเรื่อยๆครับดูด้านหน้าพ้นไหมพ้นครับผมถ้าพ้นแล้วไหลมาตรงๆแล้วคือล้อตรงไหลมานิ่งๆแบบนี้เลยครับ และนี่ก็คือวิธีการถอยเข้าซองนะครับของรถเก๋งและรถกระบะครับก็จะเจอปัญหาแตกต่างกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆใครที่ขับรถเก๋งลองนำไปปรับใช้ดูใครที่ขับรถกระบะลองนำไปปรับใช้ดูครับวิธีการต่างๆผมแนะนำได้อย่างชัดเจนนะครับใครมีปัญหาอะไรยังไงอยากเพิ่มเติมเอ๊ะพี่ตั้มครับผมไม่ได้เคยเจอปัญหาแบบนี้เลยคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยครับแต่ถ้าใครชอบแม่พี่ขาต้องมาดูคลิปนี้ค่ะพี่นะครับถ้าใครมีแฟนขับรถกระบะแล้วขับรถถอยเข้าซองไม่ค่อยเก่ง นะครับแชร์คลิปนี้ไปให้แฟนดูนะครับหรือแชร์คลิปนี้ไปให้น้าดูแชร์คลิปนี้ไปให้พ่อดูครับว่าเอ้ยเนี่ยครูตั้มเขาสอนแบบนี้เนี่ยถอยเข้าซองแบบนี้ลองดูซิมันแก้ได้ไหมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนครับถอยเข้าซองอาจจะดูเป็นเรื่องยากสำหรับใครบางคน หรืออาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับใครบางคน แต่ถ้าศึกษาดีๆลองทำทำเรื่อยๆค่อยๆทำไปค่อยๆดูไป ไล่ดี step วิธีการถอยเข้าซองดูดีๆไล่ดีๆปุ๊บขั้นตอนมันเป็นยังไง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้ครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับผมส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ้าวอย่าลืมนะครับใครดูคลิปแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย